ครับวันนี้ก็มาดู Ford Fiesta นะครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบสอง นะครับอันนี้ลูกค้าติดต่อ มาทางอันนี้นะฮะเจอในเพจนะครับ ติดต่อช่างยูเข้ามานะครับ ได้สอบถามอาการนะครับ ว่าแอร์เย็นไม่เท่ากันนะครับระหว่างช่อง ฝั่งคนนั่งครับจะไม่ค่อยเย็นนะครับแต่ฝั่งคนขับนะฮะจะเย็นนะเย็นกว่านะครับ ดูความเย็นที่ได้นะครับ ยี่สิบสองจุดสาม องศาเซลเซียสนะครับอันนี้เปิดพัดลมเบอร์สี่นะ อุณหภูมิสุด อันนี้ ทางร้านสันนิษฐานว่าตู้แอร์น่าจะซึมนะครับแต่ว่า ลูกค้ายังไม่พร้อมที่จะทำนะครับ ทางร้านก็เลยแนะนำถ้าลูกค้าไม่พร้อม แต่อยากจะใช้ไปก่อนทีแรกลูกค้าจะเติมแค่น้ำยานะครับทางร้านเลยแนะนำเติมน้ำมันคอมเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าการที่มันรั่วมันซึมนะครับ น้ำยาแอร์น้ำมันคอมนะฮะมันจะปนออกมานะครับทำให้ ในระบบ มีน้ำมันคอมหล่อเลี้ยงในระบบไม่เพียงพอเดี๋ยวระบบได้รับความเสียหายนะครับ เป็นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับกรณีที่ลูกค้าอยากจะใช้ไปก่อนแต่ได้คุยทำความเข้าใจนะฮะ ลูกค้าโอเคทางร้านก็ยินดีทำให้ครับโอเคครับนี่ช่างยูก็จะทำการ เป็นน้ำมันคอมที่เราจะเอาไปเติมนะครับ โอเคครับทดแทน ในระบบนะครับกรณีที่ลูกค้า อยากจะใช้ไปก่อนนะครับอันนี้เป็นความย้ำว่าเป็นความประสงค์ของลูกค้านะครับว่าจะขอ แวคกัมเติมน้ำยาไปก่อนนะครับยังไม่ทำในส่วนอื่นนะครับเพราะว่าลูกค้าไปหาข้อมูลว่าการถอดรื้อแล้วเห็นแล้วมันอันนี้นะฮะค่อนข้างน่ากลัวนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะย้ำอีกทีนึงว่าถ้ามันไม่เย็นรอบนี้ก็ต้อง เข้าเช็คได้แล้วนะครับเพราะว่าการที่น้ำยาหายจริงๆมันต้องเข้าซ่อมบำรุงนะครับเป็นการวิธีการที่ถูกต้องนะโอเคครับนี่ก็มาดูค่าเกจนะครับด้าน suction นะฮะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ พี เอส ไอ นะครับ ส่วน high side นิ่งๆที่ สองร้อย พี เอส ไอ นะครับอันนี้ไม่ได้ราดน้ำแพงนะครับแล้วพัดลมก็ ทำงานปกตินะครับ ดูความเย็นที่ได้นะครับ แปดจุดหก องศานะครับโอเคครับอันนี้ก็เรียบร้อยนะลงมาที่ แปดจุดสอง นะ
สำหรับวันนี้ช่างยูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยูทำคลิปดีๆต่อไป สวัสดีครับผม